การส่งเสริมการพึ่งตนได้ในภาคครัวเรือนนะคะรพสต.กระนวนได้รับงบประมาณจากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดขอนแก่นให้มีการจัดอบรมการพัฒนาครัวเรือนต้นแบบธนาคารอาหารนะคะเพื่อให้ประชาชนได้มีอาหารที่ปลอดภัยไว้รับประทานในครัวเรือนได้จัดประชุมเชิงปฏิบัติการการพัฒนาครัวเรือนต้นแบบ ท่านกำนันได้พบปะกับพี่น้องอสม.แล้วก็ได้รับมอบกิ่งพันธุ์สมุนไพรนำไปปลูกที่บ้านด้วย
เหือดหายหมอกจาง
นะคะ ทั้ง อ่อมแซบนะคะ วอเตอร์เครสหญ้าปักกิ่งนะคะต้นชายาด้วยนะคะ ในส่วนของภาคประชาชน ก็ ทั้งผู้ป่วยและประชาชนทั่วไปก็เน้นการกินผักให้เป็นยาต่อไปนะคะเราก็จะส่งเสริมให้มีครัวเรือนต้นแบบธนาคารอาหาร นะคะในหมู่บ้านในชุมชนนะคะ เราจะได้ กินอาหารที่ปลอดภัยจากสารพิษนะคะ ประหยัดค่าใช้จ่ายในครัวเรือนสำหรับการออกกำลังกายนะคะเราก็ได้ใช้เพลงนะคะแล้วก็การมาร์ชชิ่งเพื่อสุขภาพไปประยุกต์ใช้กับเพลงต่างๆเช่นสถานการณ์โควิดที่ผ่านมาเราก็พาอสม.ออกไปเยี่ยมผู้มาจากต่างจังหวัดนะคะ กลับมาแล้วก็มามาร์ชชิ่งนะคะด้วยเพลงมาร์ชอสม.นะคะ แล้วก็เราก็ได้มีพัฒนาเป็นเพลงไทยรู้สู้โควิด -19 นะคะส่งเข้าไปประกวดกับกองสุขศึกษาได้รับรางวัลชมเชยมาด้วยนะคะ เพลงมาร์ชอสม.ก็ส่งเสริมให้อสม.ได้รู้จักการมาร์ชชิ่งเพื่อสร้างเสริมภูมิต้านทานโรคในระหว่าง การเฝ้าระวังป้องกันโรคติดเชื้อในโควิด -19 ที่ผ่านมานะคะ นอกจากนี้ในการนำบททบทวนธรรมไป ใช้นะคะในส่วนของประชาชนก็ไปพาผู้สูงอายุที่ไปวัดนะคะไปจำศีลได้รู้จักบททบทวนธรรมนะคะได้ใช้บททบทวนธรรม ตอนที่ไปวัดก็ได้ฝึกอ่านแล้วก็ร่วมกันอ่านบททบทวนธรรมนะคะ ในการจัดประชุมเชิงปฏิบัติการการพัฒนาธนาคารอาหารในครัวเรือนก็มีการมอบนะคะบททบทวนธรรมให้กับผู้เข้าร่วมประชุมนะคะ ในการดูแลผู้สูงอายุและผู้ป่วยติดบ้านติดเตียงก็มีการนำบททบทวนธรรมไปให้ผู้ป่วยได้อ่านทบทวนธรรมอยู่ที่บ้านด้วยนะคะ